ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V Plus คอลลาเจน เสริมสร้างมวลกระดูก และการทำงานของเซลล์กระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ด้วยสารสกัดคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น ทางเลือกสิ่งดีๆ ต้อง V Plus คอลลาเจน พิเศษสุดกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม V Plus คอลลาเจน สาม กล่อง ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หกร้อย บาทเท่านั้น พร้อมส่งฟรี สั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code
สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่แถวแถวคลองสี่ลำลูกกาที่นี่เขาเชื่อกันว่าเคยมีประวัติที่เฮี้ยนนะฮะเคยมีคนทำอัตวิบากกรรม ที่ฉากนี้ข้างหลังด้านนี้หลายศพด้วยกันไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมเขาถึงมาฆ่าตัวตายที่นี่ตามความเชื่อนะฮะการฆ่าตัวตายเนี่ยเขาเชื่อกันว่าถ้าคนฆ่าตัวตายเนี่ยต้องกลับมาทำแบบนั้นซ้ำๆทุกวันทุกวันจนกว่าจะหมดอายุไข แล้วก็ใครไปใครมาที่ผ่านอยู่แถวๆตรงนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าจะเจอกับดวงวิญญาณมาร้องขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยๆนะครับที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่เฮี้ยนนะครับที่เขาเชื่อกันว่านะฮะติดหนึ่งในสิบนะของประเทศไทยนะไม่ว่าใครมาก็ต้องเจอกันทั้งนั้นนะเคยมีเด็กวัยรุ่นนะฮะมาลองของที่นี่มาท้าพิสูจน์ผีที่นี่หลายคนเจอผีจับไข้หัวโกรนไปบางคนมาเดินดูที่นี่เจอบรรยากาศนะครับแล้วก็เห็นอะไรบางอย่างออกมาวับๆให้เห็นนะฮะบางคนก็เจอแบบว่ามาแลบลิ้นปลิ้นตาให้เห็นกันเลยทีเดียวนะฮะอย่างที่บอกไปใครที่จะมาที่นี่ต้องเตรียมใจมาให้ดีนะครับเพราะว่าเรื่องความเฮี้ยนขึ้นชื่อมากๆนะฮะแล้วก็วันนี้ผมมีแขกรับเชิญสองคนที่มาในรายการของผมด้วยชวนกันมาสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดี
น้องน้องซันครับ
น้องซัน
บอสบอส
น้องบอสยินดีต้อนรับเข้าสู่เที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆที่มานะขอบคุณมากเชิญเชิญเชิญ
ได้ได้ได้
เคยมาที่นี่ไหม
ผมมาครั้งแรกครับผมที่นี่ผมมาครั้งแรกเพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรก
สตูใหญ่มากนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากสิ่งหนึ่งที่อยากจะถามน้อง
ครับ
มาทำไมเราอะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันเห็นพี่ซันมาก็เลยตามพี่เข้ามาเพราะดีไม่เคยเห็นกล้องซันเลยนะครับ
ตา
ตื่นเต้นครับผมเจอกอง
ใจเย็นใจเย็นนะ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 
โอเคได้ได้ได้
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์กัน
ครับผม
ครับ
นะฮะที่น้องซัน
ครับ
น้องบอส
ครับ
ครับ
ได้เจอเจอ
ครับ
ครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
คือเรื่องมีอยู่ว่า โอ้พี่นัทจะ
อ๋อ อ๋อต้องตกใจอย่างงี้เหรอ
เออ
เอาตก
อ๋อ
ไหลเลยเขาเนี่ยยาวเลยตายแล้วพี่นัทสวัสดีอีกรอบครับสวัสดี
เออ สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับพี่นัทสวัสดีครับ
้ย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ
ผมสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
กับรายการ
The Six
The Six
The Six The Six อ่า
อ่า The Six พี่
The Six มีมีคำสร้อยอะไรไหม
The Sixth สัมผัสที่หกอ่
อ๋อ The Six
อ่า The Six สัม
า
สัมผัสเฮ้ยพี่เคยดูเทปที่อาจารย์ตุ๊กมา
ผัสที่หก เป็นไงบ้างพี่ ใช่ใช่
ใช่ใช่พี่
ดูประมาณ ห้าหก รอบอ่ะ
คือดูเทปอาจารย์ตุ๊กอย่างเดียว
ดูเทปนั้นอย่างเดียวเลย
เทปอื่นไม่ดูเลย
ดูอาจารย์ตุ๊กไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์ตุ๊กพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เขาแรปเปอร์เขาเป็นแรปเปอร์เขาจะ
อ่า
แรปเปอร์ใช่
ใส่
ด้วยความที่พี่สนิทกับอาจารย์ตุ๊กแล้วก็อาจารย์ตุ๊กเป็นคนที่มีข้อมูลที่โอ้ย
ไว ครับ แน่นมากครับ
โคตรดีเลยนะจะบอกให้โคตรดีเลยนะ
เทปนั้นคือแบบว่าผมได้ความรู้เยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่
เป็นอะไรที่แบบเด็กรุ่นใหม่ที่แบบไม่เคยดูเงี้ย
ใช่
ถ้าดูเทปนั้นคือ
ใช่
อะไรที่
ถ้ายุทธ
เปิด
เราไม่เคยรู้อะ
ยานะเปิดโลกเปิดโลก
โลกอีกแบบหนึ่งใช่ใช่ครับเปิดโลกอีกแบบหนึ่ง
เปิดโลกมากเปิดโลกมาก
ใช่ใช่ใช่
โหดีใจมากครับพี่นัทเจอพี่นัทตัวเป็นๆแล้วจากที่แบบฟัง YouTube มาตลอดดูใน YouTube มาตลอดเลยวันนี้ได้ไปเจอพี่
อ่า
ครับ
ผมก็ไม่คิดไม่ฝันวันนึงจะมาได้นั่งอยู่ข้างๆ
ใช่พี่
ดีใจเช่นกันดีใจเช่นกันแต่สิ่งหนึ่งอยากจะบอกว่าเที่ยวได้ไม่ลบหลู่อยากมีสตูอย่างนี้มั่งจังเลยอะกล้องหูยแบบเยอะมากแล้วก็ทีมงานเยอะแอร์เย็นด้วย
พี่วันนี้เหมือนกัน ครับผมขอบคุณมาก เย็นไหมฮะ
เที่ยวได้ถ้าใครดูเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะจะเห็นพี่ไปถ่ายแล้วเหงื่อนี่แตกเต็มหัวเลยนะ
เดี๋ยวต้องยกมาถ่ายที่นี่บ้างพี่
ครับ
ได้ไหม
ได้
ได้ได้พี่ได้
เดี๋ยวมามานะ
ได้เลย ได้เลย
เอาได้พี่ได้
เดี๋ยวเขาเรียกอะไร collab ใช่ไหม
อ่าอ่าได้
collab collab เดี๋ยวมา co กันเดี๋ยวมาถ่ายที่ไรที่สตูนี้
อ่า อ่าเดี๋ยวมาโค กินน้ำได้ไหม
ได้ครับ
ได้พี่โอ้โหได้ได้
ได้นะ
น้ำ
ได้
ขอบคุณมากขอบคุณมากไม่รู้ไงต้องถามก่อน
กินได้ครับพี่ อัน น้ำแท้ๆนี่กินได้เลยพี่
น้ำแท้
น้ำแท้ๆน้ำ
ใช่ใช่น้ำใช่
ๆทำไมมันต้องเป็นน้ำแท้
แท้ๆปกติไว้แต่คนอาจจะมองว่าเป็นพ็อปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่น้ำนี่กินได้ครับ
ใช่
บางที่ไง
อันนี้น้ำ
บางที่
อันนี้น้ำน้ำฝนน้ำฝนเจ็ดป่าช้าพี่
น้ำฝนเจ็ดป่าช้า
ใช่ใช่
ให้มันเข้าคอนเซปต์รายการผี
เอาไม่กินเลยพี่
เราไม่ค่อยได้พักผ่อนใช่ไหม เราไปแล้วนะเราเยอะนะเราเพ้อแล้วอ่ะน้ำ
เคิมเคิม
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้กินได้กิน
ได้
กินได้
ได้ได้
น้ำเปล่า
นะกินได้
ได้เดี๋ยวผมกินเพื่อนนะ
ได้กินได้กินได้พี่
ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะ
ได้เลยฮะเดี๋ยวผมกินเพื่อนนะ
ครับ
อ่าเสียเวลาไหมเนี่ยในการกินไม่เสียนะ
ไม่ไม่พี่ วันนี้มีเวลาให้พี่นัทอยู่จนถึงตีห้าวันพรุ่งนี้
อ่าอยู่ไปคนเดียวนะเดี๋ยวพี่กลับก่อน
ผมต้องถามว่าพี่นัทจะอยู่ยาวได้ไหมเนี่ยวันนี้
ได้ไม่มีปัญหา
ครับ
ได้เลย
อยู่ได้เลยอยู่ได้เลยพี่คุยเรื่องอะไรเนี่ย
อ่ะ
พี่มาทำอะไรเนี่ย
ว่าผมจะมาคุยกับพี่นัทเรื่องประวัติ
อ่า
ใช่ครับ
ถามพี่นัทไงว่าทำไมพี่นัทเนี่ยถึงมาสนใจใจเย็นครับ
อ๋อ อันนี้เป็นโชว์ของทางทีมงานหรือว่าไง
เป็นโชว์
ทีมงานทีม
อ๋อเป็นโชว์นะ
คือจริงๆแล้วมันต้องเข้าล็อกผีแล้วไง
แล้วโอ้ยเดี๋ยว
อ่าแต่เพื่อตกใจ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เนี่ยตามรายการเนี่ยเขาจะมีเสียงดังแล้วเราต้องตกใจป่ะ
ใช่ต้องตกใจ
ใช่ใช่
อันนั้นเขาต้องการให้เราเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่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 
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีอีกทีเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะ
เอาใหม่ไหมเออเออตกใจเสียงดังไหม
เดี๋ยวตกใจถ้าถ้ามีเสียงแล้วผมจะตกใจเลยนะ
โอเคได้ฮะ
นะฮะถ้ามีเสียงโคมคาม
โอ้เปลี่ยนจากรายการผีเป็นรายการตลกกันดีกว่านะครับผมนะฮะเลิกทำรายการผีกันแล้วพี่
โอเคครับ
มาครับ
นัท ทำไมพี่นัทถึงมาสนใจเรื่องผี
เอ่อจริงๆทำไม ถึงสนใจเรื่องผีซึ่งต้องบอกตรงๆว่า ไม่ได้สนใจนะ
อ่า
เป็นคนกลัวผีซะด้วยซ้ำไป
ครับ
นะซึ่งซึ่งซึ่งอย่างที่เคยบอกไปหลายรายการว่าพี่เป็นคนไม่ดูหนังผี
ครับ
พี่กลัวผี
เพราะเพราะอะไรพี่เพราะทำไม
คือด้วยความที่หนังอ่ะภาพยนตร์เนี่ยมันจงใจจะทำให้เราตกใจ
อ่าใช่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 
เพราะนั้น พี่ไม่ดู
อ๋อด้วยความที่ว่าหนังอาจจะทำให้เราจินตนาการ
ใช่
อืม
อ๋อ
เหมือนแบบว่าให้เราแบบฟุ้งไปกับ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ภาพภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ไม่ดูแต่ว่าถ้าให้ไปบ้านร้างไปอะไรเงี้ยคนเดียวพี่พี่สามารถไปได้เพราะว่าเราเชื่อว่ามันเป็นงาน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราเชื่อว่าเขาเลือกให้เรามาทำ ใช่
ตอนนี้พี่ทำรายการผีกี่รายการนะ
เป็นรายการผีก็คือคืนเผาผีรายการเดียวครับแล้วก็เที่ยวได้ไม่ลบหลู่เนี่ยเป็นรายการที่เกี่ยวกับความเชื่อ
ครับ อืม
อ๋อซึ่งต้องแยกกัน
ใช่ ต้องแยกกันต้องแยกกันต้องแยกกัน
ผีกับความเชื่อ จุดเริ่มต้นที่พี่นัทมาทำรายการผีเนี่ยมาจากอะไรครับทำไมถึงเราอยากมาทำทั้งที่เราก็เป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว
คือถ้าเราย้อนกลับไปมันจะยาวนิดนึงนะ
ได้เลยผมมีเวลาให้พี่เลยครับ
เดี๋ยว โอเค คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตอนนั้นน่าจะประมาณปีห้าสิบมั้งหรือห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่า
เนี่ยพี่ทำงานอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทผลิตคอนเทนต์รายการทีวี
ครับ
พี่เป็นพนักงานอยู่ในบริษัทนั้น
ครับ
นะตำแหน่งของพี่ก็คือช่างติดตั้งจานดาวเทียม
อืม
เคยเห็นจานดำป่ะจานใหญ่ๆ
อ่าครับ
อ่า
อ่ะจานพี
จานดำ
เอสไอ
ครับครับ
อ่ะ
ครับ
ครับ
พี่ต้องปีนตึกไปแล้วก็ไปติด
ไปตั้ง
แล้วโหตอนนั้นผมยาวลุงลังสกปรกชิบป๋งเลย นะฮะแล้วเราก็วันนั้นจำได้เลยว่าเราไปติดตั้งจานดาวเทียมแล้วก็กลับมาที่บริษัทแล้วก็นั่งอยู่ข้างหน้าบริษัท
ครับ
นั่งเล่นอะไรอยู่สักอย่างนึงนี่แหละแล้วก็มีคนคนหนึ่งเดินมาเราก็หันไปมองอุ้ย
ครับ
พี่ป๋องกพล
พี่ป๋องเดินมาหา
ใช่ด้วยความที่เราเป็นเด็กบ้านนอกไง
ครับ
ครับ
เราไม่เคยเจอดารา
อ่าอ่าครับพี่
พอเราเจอเรารู้สึกตื่นเต้น
ครับ
เราก็แอบชำเลืองมองเขานะเขาก็ทำนู่นนี่นั่นเล่นโทรทรงโทรศัพท์สักพักเขาจะเข้าไปจัดรายการข้างในเขาก็หันมาหาพี่บอกว่าอันนี้ขออนุญาตพูดภาษาวันนั้นที่เขาพูดนะ
ได้เลยครับ
อ่าครับได้เลยพี่
ว่าเอ้ย มึงอยากเป็นดีเจป่ะสตันดิ แบบเฮ้ย
ถามเราเลย
พี่ป๋องชวนเราเป็นดีเจก็หันมาอยากครับพี่ อ่ะเขาก็นิ่งๆแล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปเขาหันกลับมาอีกทีมึงกลัวผีป่ะกลัวครับดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหากูเลย แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ไปหาเขา
ครับ
แล้วก็ยาวมาเลยฮะเข้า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 อยู่ในวงการผีโดยแบบมึนๆอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือว่าจุดเริ่มต้นมาจากพี่ป๋อง
ใช่ ใช่
พี่ป๋องเดินเข้ามาชวนพี่เขาเห็นแววอะไรในตัวพี่หรือเปล่าตอน
ใช่
ใช่พี่
นั้นครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ไม่ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรด้วยซ้ำไปเอางี้ดีกว่าไม่ไม่ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรใช่
ครับ แต่พี่ก็ยังไม่เคยถามเขาตอนนั้นใช่ไหมยังไม่เคยถามว่าทำไมถึง
ใช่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 
ถือว่าโชคดีมากเลยนะฮะได้โอกาสมาทำ
ใช่
ในทางที่นี้พอดีเลยเนี่ยที่พี่ทำรายการผีนะครับพี่เชื่อไหมว่าผีเนี่ยมีไหมมีอยู่
อืม
เชื่อ
จริงไหม
ในส่วนตัวพี่นะ
ครับ
พี่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าผีมีจริง
เห็นแบบหนักสุดนี่แบบขนาดไหนพี่หนักสุดหมายถึงว่าแบบสยองขนาดไหนหรือว่ายังพี่
ในการเห็นคือถ้าเห็นถ้าเห็นแบบเต็มเต็มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นคือเห็นแค่ครั้งเดียว
ออกครั้งเดียวใช่ไหมครับ
ในชีวิตนะเห็นแค่ครั้งเดียวใช่แล้วก็มั่นใจว่าเฮ้ย
ครับ
ผีมีอยู่จริง คือคือต้องเล่าย้อนกลับไปอย่างนี้
ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นพี่เรียนอยู่มหาลัย
ครับ
แล้วก็ เราเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาในกรุงเทพแล้วก็อยู่ชมรมดนตรีสากลกัน
ครับ
แน่นอนแหละครับว่าในชมรมดนตรีเนี่ยก็จะมีพี่ๆที่มาจากต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ก็ดี
ครับ
หรือว่าทางสุพรรณก็ดีอ่างทองก็ดีเราเป็นคนอ่างทองก็รู้จักกับพี่ที่อยู่อ่างทองก็
ครับ
อ๋อ
เลยรวมกลุ่มกันถ้าจะเช่า หอ
เช่าหออยู่
มันก็จะแพงถูกไหมเพราะหลายคนน่ะสิบกว่าคนน่ะเพราะนั้นก็เลยรวมตัวกันในการที่จะเช่าบ้านหลังหนึ่งเลย
ครับ
อืม
ที่เราไปได้ก็คือเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นอันนี้ขออนุญาตเรียกว่าบ้านแล้วกันนะ
ครับครับได้พี่
ได้ครับ
บ้านหลังนี้ลักษณะก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยมันเป็นร้านเกมมาก่อน ร้านเกมเนี่ยคือข้างหน้ามันก็จะเป็นกระจก
ครับ
ครับ
เพื่อที่จะเอาโปสเตอร์เกมมาแปะไว้ถูกไหม
ครับ
แล้วพอเข้าไปมันก็จะเป็นโต๊ะเกมให้คนมาเล่นใช่ไหมแต่ตอนที่พี่ไปเนี่ยเขาเอาออกหมดแล้ว
ครับครับ อ่า
ลืมหมดแล้ว
เพราะนั้นมันก็จะเป็น กระจกใสๆ
ครับ
นะนึกภาพตามนะถ้าเรายืนยืนอยู่หน้าบ้านนี้นะ
ครับ
อ่า
ครับ
มองเข้าไปจะเจอกระจก
ครับ
เข้าไปอีกมันจะเป็นเหมือนโถง
โถงกว้าง
อ่าเลยโถงไปหน่อยมันจะเป็นบันไดขึ้นชั้นสอง
ครับ
หลังบันไดเขาจะก่อปูนขึ้นมาประมาณเอวเนี่ยกว้างประมาณเมตรครึ่ง
ครับ
เพื่อปิดทึบไม่ให้เห็นไอ้ที่ชะล้างข้างหลังไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าที่ล้างจานก็ดี
ครับ
นะครับวันนั้นพี่จำได้พี่กลับจากซ้อมดนตรีเสร็จประมาณสามทุ่มกว่าแล้วก็กลับไปที่บ้านหลังนี้
ครับ
พอไปถึงเนี่ยอ้าวบ้านเปิดไฟอยู่ ก็ไปดันประตูดึงประตูครับจะเปิดอ้าวล็อกนี่หว่า พี่ป้องมืออย่างเงี้ยติดกับกระจกเลยนะ
ครับ
แล้วก็มองเข้าไปข้างในบ้าน
ครับ
หวังว่าจะมีคนอยู่ที่นั่น
ครับ
แล้วจะเรียกเขามาเปิดประตูให้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจำได้ไหมที่เขาก่ออิฐขึ้นมาประมาณเอวอะ
อ่าครับพี่
อ่าข้างหลัง
นะครับเรามองจากข้างหน้านะ
ครับ
ข้างหลังอิฐบล็อกตรงนั้นเลยครับมันมีมือมือหนึ่งโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาจับ ปั๊บ
อืม
แล้วเฮ้ยมีคนอยู่นี่หว่าก็เรียกคือตึกนั้นเนี่ยตัวตั้งตัวตีคือพี่ปอกับพี่แอนเพราะนั้นในตึกผู้หญิงคนเดียวคือพี่แอน
ครับ
เราคิดว่าพี่แอนอยู่แน่นอนเพราะมือเขาเลียวอ่ะ
อ่าเหมือนผู้หญิง
เราก็กำลังจะเรียกพี่แอนพี่แอน สักพักหนึ่งมือมือนั้นเหมือนค่อยๆดึงตัวเองขึ้นมา
ครับ
เขาโผล่มาถ้าเรามองจากหน้าเราจะค่อยๆเห็นบนหัวเขาลงมาเป็นผมนะ
อ่าพี่
ครับ
แล้วก็ มาตรงหน้าผากมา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 หยุดตรงคอเขาเอาคอมามาเกยตรงแท่นปูนอ่ะใช่ลักษณะแบบนี้
เป็นปูนอ่า
ครับ
ไม่มีจมูก
อุ้ย
ไม่มีปาก ตาโคตรโตเลย
คือเป็นตาโพนใหญ่ๆ
ใช่ตาตาโตเลยแล้วพี่ก็ยืนป้องอยู่อย่างเงี้ยมองเขาอะ นึกว่าพี่แอน
ครับ
ครับ
แต่พอใช้คำว่าไม่ใช่หลักวิอะหลักนาทีอะมองเฮ้ย มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาไม่ใช่คนแน่นอนพี่วิ่งออกไปหน้าปากซอยแล้วก็โทรหารุ่นพี่บอกว่าอยู่ไหนกันเขาบอกว่า อยู่เดอะมอลล์มาดูหนังบอกเฮ้ยพี่รีบกลับมาหน่อยดิผีหลอก บอกเออเดี๋ยวรีบกลับมากลับมากันประมาณเกือบสิบคน มาถึงก็เข้าไปนั่งไอ้ตรงห้องที่เป็นโถงอะ
ครับ
ครับ
ดื่มเราก็ยังกลัวเราก็ไม่ได้ดื่มนะเราก็กลัวเราก็กลัวไอ้ตรงนี้แหละ
ไอ้ตรงที่เราเห็นนั่นแหละ
ไอ้ตรงแท่นปูนที่เราเห็นเนี่ยเพราะว่านั่งใกล้ๆกันเอง
ครับ
สักพักพอเขาเริ่มเมากันพี่ปอเนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวแกก็ยืนขึ้นมาตรงกลางวงเลย
ครับ
เมาด้วยแล้วบอกว่า ผีไม่มีจริงหรอก ถ้ามีจริงเนี่ยมึงมาทำให้รู้สิว่ามึงตายยังไง เราบอกเฮ้ยพี่ผมเห็นจริงๆนะแล้วพี่พูดอะไรอย่างงี้วะบอกเฮ้ยผีไม่มีหรอกนู่นนี่นั่น จนสุดท้ายดื่มกันเสร็จแล้วก็พี่ปอเนี่ยจะนอนอยู่ชั้นสองเพราะชั้นสองมีห้องใหญ่ห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องนอนเล็ก
ครับ
นะด้วยความที่เขาเป็นคู่กันพี่ปอพี่แอนนะเขาก็เข้าไปนอนส่วนพวกเราเนี่ยเกือบสิบคนเนี่ยไปนอนชั้นสี่
ชั้นบนสุด
มันเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนอนเรียงกันเป็นแถวเลย
ครับ
วันนั้นพอดื่มกันเสร็จขึ้นไปนอน เช้ามืดอีกวันหนึ่งประมาณตีห้ากว่าๆเห็นจะได้ พี่ปอเดินขึ้นมาข้างบน แล้วปลุกทุกคนแล้วบอกว่าเฮ้ย กูรู้แล้ว เขาตายยังไง
อ๋อ
อุ้ย
โอ้โหเด้งตัวขึ้นมาแล้วมานั่งล้อมวงกันนะบอกพี่เขาตายยังไง เมื่อคืนตอนเข้านอนพอเขาหลับเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเข้าฝัน
ครับ
ผมยาวใส่ชุดขาวมาชี้หน้าเขาบอกว่า มึงอยากรู้ใช่ไหมว่ากูตายยังไงถ้างั้นมึงดู
โอ้โห
พี่ปอบอกว่าเห็นทุกฉากทุกตอนที่เขาโดนฆ่า ผู้หญิงคนนี้โดนฉุดมาแล้วโดนข่มขืน
อืม
แล้วโดนขวาน จามไปที่หน้า
อื้อฮือ
คิดว่าความฝัน
อา
คิดว่าความฝัน
ใช่ๆครับ
ใครก็ฝันได้
ครับ
เราไปหาสืบหาข่าวสรุปสุดท้ายคือ มันเป็นเรื่องจริง
อื้อฮือ
ก่อนหน้าที่ตอนที่เขาสร้างตึกครับมีเหมือนกับคนงานแหละ
แถวนั้นใช่ไหมครับ
ฉุดผู้หญิงมาแล้วแล้วทำแบบนี้จริง
อื้อฮือ
อืม
ๆมีข่าวจริงๆหลังจากนั้นพี่ตัดสินใจกันว่าเฮ้ยต้องทำบุญให้เขาสมมุติจะทำบุญวันพรุ่งนี้
ครับ
วันนี้เราก็จะเตรียมของกันถูกไหม
อ่าครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนกลางคืนเราก็ฝันกันประมาณห้าหกคน
ฝันเหมือนกันนะครับ
ฝันเหมือนกันนะฝันเหมือนกันฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง
อื้อฮือ
แล้วมาพูดคำคำเดียวกันเลยว่า มึงจะไล่กูใช่ไหม พอตื่นเช้ามามาคุยกันเฮ้ยเราต้องจุดธูปบอกเขาว่าเฮ้ยเราไม่ได้มาไล่นะเราจะมาทำบุญให้ แล้วเราก็ทำบุญกัน
ครับ
พี่พี่ใช้ชีวิตอยู่กับพี่เรียกเขาว่าเจ๊เลยนะ
ผีตนนั้นอะครับ
ใช่เรียกเขาว่าเจ๊เลยนะ ลักษณะของบ้านหลังนี้อาคารพาณิชย์หลังนี้มันสี่ชั้นถูกไหมแต่
ครับ
ครับ
ว่ามันมีห้องน้ำอยู่ห้องเดียวห้องน้ำเนี่ยอยู่ชั้นล่างเลย
ครับ
อยู่ก่อนถึงไอ้ตรงที่ปูนที่เขาโผล่หน้ามา
อา
เพราะนั้นเชื่อไหมว่าตอนกลางคืนถ้าใครจะเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องมีบัดดี้
อ๋อต้องมีเพื่อนไป
ลงมาเป็นคู่
ไม่สามารถลงมาคนเดียวได้
ด้วย
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการเจอ
สูง
สูง หลังจากนั้นเราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยสี่ปีส่วนใหญ่ถ้าอยู่คนที่อยู่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเจอคนที่มาแบบเพื่อนมานู่นนี่นั่นมา
อาแวะเวียนเข้ามา
จะเจอนะฮะ สุดท้ายเรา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 จบกันเราก็ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ เรื่องมันยังไม่จบเพียงเท่านั้น
อ้าว
น้าของพี่แอน ชื่อนสา
ครับ
ครับ
เขามา เหมือนกับเซ้ง ที่นี่ต่อ เพื่อทำเป็นสปานวด
ครับ
อ่า
เขาใช้พื้นที่บริเวณชั้นหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ลูกค้าที่มาก็บอกว่า มีเหมือนคนมาแอบมอง มาดู มานู่นนี่นั่นเหมือนเป็นผู้หญิงอะ
ครับ
มาแอบมองเหมือนเป็นผ้ามงผ้าม่านอะไรเงี้ยนะซึ่งเอาจริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่าพนักงานเขามีกี่คน
ครับ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ เขาเพิ่มกิจการนี่คือชั้นสองทำเป็นอบโอโซน
ครับ
ชั้นออกชั้นสองมันจะมีห้องใหญ่และห้องเล็กถูกป่ะเขาใช้ห้องเล็กเนี่ยในการทำห้องเล็กเนี่ยลักษณะก็คือตอนนั้นมันจะมีสายสิญจน์
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะวางรอบ แขวนขึงรอบห้องอะห้องเล็กอะนะแล้วหน้าประตูมันจะมียันสีแดงแปะอยู่
ครับ
น้าสารู้อยู่แล้วว่าที่นี่มีผี เขาก็เดินเข้าไปในห้องนี้แล้วก็บอกว่า ถ้าจะอยู่ด้วยกันต้องช่วยกันทำมาหากิน
ครับ
น้าสาไปปลดสายสิญจน์ออก พอดึงสายสิญจน์ออกปุ๊บเนี่ย ไอ้ยันที่มันแปะอยู่หน้าประตูห้องอ่ะ มันหลุดลงมา
หลุดหมดเลย
โอ้ยหลุดลงมาด้วย
มันหลุดเองนะ มันหลุดเองเลยทีนี้เขาอ่าโอเครู้แล้วน้าสารู้แล้วว่าเขารับรู้
ครับ
ทีนี้ก็ทำกิจการแล้วก็ในห้องเนี้ยนะมันมีรูปอยู่รูปหนึ่งเป็นรูปผู้หญิงแบบถ้านึกถึงสมัยก่อนรูปผู้หญิงที่ถ่ายภาพแบบปฏิทินอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่า
แล้วก็อยู่ในทะเล
ครับ
แล้วก็เสยผมแล้วเส้นผมก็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 ฟูไปก็ใช่
อ๋อฟูขึ้นไปข้างหลัง
เอ่ออยู่ไปก็เจอเรื่องราวแปลกๆมีวันหนึ่งน้าสาบอกกำลังจะเดินขึ้นไปชั้นสองเนี่ยในระหว่างทางบันไดมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเย็นที่หลังเราอะ
ครับ
มันเย็นแบบเขาบอกเขาเย็นเลยนะเย็นเหมือนเปิดตู้เย็นชั้นบนอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เขาก็หันหลังไปดูสิ่งที่เห็นก็คือเจ๊แหละครับ
อืม
ยืนยืนอยู่ข้างหลังเลยหันไปหน้าชนหน้าเลย
อื้อฮือ
โอ้
เดชะบุญลูกชายเขาน้องอาร์มเนี่ยเข้ามาแล้วก็เรียกแม่พอแม่เสร็จปุ๊บน้าสาววิ่งลงมาเลย แล้วก็พาน้องอาร์มบอกอาร์มแม่เจอเจ๊
อืม
แม่เพิ่งเข้าใจคำว่าผีตาโบเป็นยังไง
โอ้
อื้อฮือ
น้าสาบอกว่าเจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขา
ครับ
หน้าขาวผมยาว ไม่มีจมูก
ไม่มีจมูก
อ่า
ไม่มีปาก ตาโคตรโตเลย
อย่างงี้ดิ
คือเหมือน
แล้วเป็นตาดำอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ตาดำหมดเลยอ่ะทีนี้รู้แล้วว่ามีแน่นอนแล้วสิ่งที่เห็นคือ เฮ้ยมันเห็นเหมือนกัน ทำไปทำมาจากตอนแรกคนเข้าเยอะ
ครับ
จนคนเริ่มน้อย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  สุดท้ายท้ายสุดก็คือต้องเลิกกิจการ
ต้องหยุดเลย
นสาก็เอารูปเนี่ยจำรูปได้ไหม
จำได้ครับ
รูปที่อยู่ในห้องเล็กเนี่ยรูปผู้หญิงที่เสยผมที่สะบัดผมขึ้นไปนะ
ครับ ครับ
เอากลับบ้าน บอกให้น้องอาร์มยกกลับบ้านพอกลับบ้านไปเสร็จปุ๊บ ต้องเท้าความก่อนว่า นสาเนี่ยเป็นคนมีเซนส์หน่อย
ครับ
ครับ
ๆเนี่ยพอเอารูปนี้ออกจากออกจากตึกนี้ไปนะไปอยู่บ้านนสามีผู้หญิงมาเข้าฝันแล้วก็บอกว่าพี่ ขอบคุณมากนะ หนูออกจากที่นั่นได้แล้ว
อืม
คือมาจากรูป
ไม่รู้เหมือนกัน คือพี่สันนิษฐานว่าเข้าใจว่าวิญญาณเขาน่าจะ สิงสถิตอยู่ในรูปรูปนั้นหรือเปล่าหรือว่าโดนสะกดวิญญาณไว้ในรูปรูปนั้นหรือเปล่า เขาบอกว่าขอบคุณมากนะหนูออกจากที่นั่นมาได้แล้ว เสร็จแล้วปุ๊บนั่นแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ที่ตึกแล้วเขามาอยู่ที่บ้านนสา
ออกมาแล้ว อ้าว
ทีนี้บ้านนสาเจอเหตุการณ์หูแปลกๆเยอะแยะมากมาย
วุ่นวายเลย
ใช่หลังจากนั้นไม่นานครับนสาบอกว่าเจ๊เขามาเข้าฝัน
ครับ
ทีนี้มาในลักษณะที่แบบสวยเลย
ครับ
มาบอกว่าพี่ขอบคุณมากนะ หนูไปก่อนนะ หลังจากนั้นไม่เจอผู้หญิงคนนี้อีกเลย
อืม
แต่
ยังไม่หมด
ที่ตึกนั้นน่ะ ปัจจุบันนะฮะ
ครับ
ปัจจุบันชั้นสี่ที่เราอยู่กันน่ะ
ครับ
คนเช่าปัจจุบันเนี้ยเอาชุดนางรำเอากระทงเลี้ยงผีนึกออกป่ะที่ใส่ใบตองอ่ะ
ครับ
มาวางอยู่เต็มชั้นสี่เลย
อ้าว
นั่นแสดงว่าไม่ได้มีแค่ วิญญาณเดียว เรื่องนี้ฮะเป็นเรื่องที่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 พี่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเฮ้ย ผีมีอยู่จริง
คือเพราะว่า
ประมาณนี้ครับ
หรือเป็นเพราะว่าเอาที่บอกว่าเอาเอาสายสิญจน์กับไอ้
เหมือนเขาน่าจะอยู่ในในรูปนั้นนั่นแหละนะ
ใช่ใช่
ที่เขา
ถ้าต้องเป็นสันนิษฐาน
ที่บอกว่ามีสายสิญจน์แล้วก็มีผ้ายันแดงๆใช่ไหมครับแสดงว่าเขาอาจจะแบบ
อืม
สะกดวิญญาณที่อยู่ชั้นสี่ทั้งหมดไว้หรือเปล่า
ใช่ คือพี่คือพี่อ่ะคือพี่มั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้ที่เรียกว่าเจ๊เนี่ยเขาเขาถูกสะกดวิญญาณเอาไว้
อะไรเงี้ย ครับ
ครับ
และเขาไม่สามารถออกจากที่นี่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็จนสุดท้ายนสาเนี่ยเอารูปนี้ออกไปพี่ว่าคือเราเราเคยได้ยินไหมว่าถ้ารูปปั้นรูปไหนที่ถูกทิ้งไว้มันจะมีสัมภเวสีผี
ครับ สีอ่า
อันนี้เคยได้ยินเคยได้ยินครับ
ตายโหงอะไรเงี้ยเข้ามาเข้ามาอยู่ในรูปปั้นนั้น
มันอยู่
ครับ
ก็คงจะเป็นแบบนี้มั้ง
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่พอเรารู้เรื่องเขาเรียกอะไรตอนจบของเรื่องนี้เรามีความรู้สึกยิ้มนะ
ครับ
พี่มีมีความไม่ไม่ได้
ไม่ได้กลัวไง
ไม่ไม่ได้กลัวเพราะมีความรู้สึกอะไรบ้างเราอยู่กับเขามาสี่ปี
โกรธไม่ได้กลัว ครับ
วันนี้เขาเขาถูกปล่อยจากพันธนาการนั้นแล้วอ่ะเขาไปสู่ภพภูมิที่เขาควรจะไปแล้วอ่ะเราโคตรดีใจเลยพอเราได้รู้เรื่องนี้ฮะ
ครับ
ใช่
มันเหมือนได้ช่วยเขาอีกแรงหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ครับผม แล้ว เห็นว่าที่พี่นัทมีเพื่อนเป็นผีเนี่ยครับอันนี้ยังไงครับช่วยเล่าหน่อยได้ไหม
มีเพื่อนเป็นผีคือคือความเชื่อส่วนตัวอีกอีกแล้วกัน
ครับ
ครับ
นะฮะคือตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เราทำเดอะช็อคด้วย
ครับ
แล้วพี่ก็ ทำงานพากย์ด้วยพี่พากย์พากย์หนัง เปิดบริษัทพากย์หนัง
ภาคหนังอ๋อครับ
ใช่ใช่ ทำเดอะช็อคเนี่ยตอนนั้นจัดรายการตอนเที่ยงคืนครึ่งมั้งถึงตีสามครึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ สิบโมงเช้า เราต้องไปพากย์หนังต่อ พากย์หนังก็ตั้งแต่สิบโมงจนถึงสักประมาณสี่ทุ่มอ่ะ
ครับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนเลย ทำเป็นเดือนนะทำอยู่เป็นเดือนแล้วก็
โอ้โห
แล้วก็มีความรู้สึกล้าแล้วไม่ไหวละ
ครับ
จะทำยังไงดีวะจะเลือกอะไรดี ระหว่างจัดรายการกับพากย์หนังเพราะว่ามันชอบทั้งสองอย่างเลย
อ่า
ครับ
นะครับเราก็ตัดสินใจไม่ได้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับ
ครับ
วันนั้นเรานอนแล้วก็เราฝัน ฝันว่าเราไปยืนอยู่ตรงสนามหญ้าที่หนึ่งโล่งๆเลยฮะ
ครับ
ในสนามหญ้ามีเรายืนอยู่คนเดียว หลังจากนั้นจากไกลๆเนี่ยมองไกลๆเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา
ครับ
จำได้เลยใส่เสื้อลายสก๊อตกางเกงแบบกางเกงผ้า เดินมาเดินมาผอมๆนะเดินมา พอมาใกล้เราแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอีกก็คือรอบๆเราเนี่ยแม่งมีเด็กคนแก่
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายนู่นนี่นั่นยืนเป็นหมื่นเป็นแสนเลย
โอ้โฮ
เราก็หันไปมองพวกนี้ยืนยืนในจังหวะที่หันไปมองพวกนี้อยู่เนี่ยผู้ชายคนแรกที่เดินมามันยืนอยู่ใกล้เราแล้ว
ครับ
ยืนอยู่ใกล้กว่านี้อีก
ครับ
ชิดเกือบชิดเลยได้ไหม
เกือบชิดเลยมันบอกว่าพี่ถ้าพี่ทำต่อผมอยู่กับพี่แล้วมันก็เดินจะอ้อมมาพี่จะอ้อมมาข้างหลังพี่ในระหว่างที่พี่มองมันน่ะไอ้คนที่ยืนรอบๆเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะ
ครับ
ไม่อยู่ละหันมาทุกคนแม่งอยู่ข้างหลังพี่หมดเลย
อื้อฮือ
แล้วทุกคนแม่งคือผี
อื้อฮือ
โอ้ย
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาโอเคถ้าคุณจะเลือกผมมาในการที่มาทำแบบเนี้ยก็ได้เราพยายามที่จะหนีคำว่าผีมาตลอด
ครับ
สุดท้ายมันก็ต้องวนมายังไงก็ผียังไงก็ผีใช่ใช่
เหมือนว่าที่เขาเข้ามาในฝันพี่น่าจะมาบอกให้พี่ในเลือกทางนี้เพื่อจะหลายๆอย่างในเรื่องของการช่วยเหลือคนด้วยใช่ไหมครับพี่นัท
อืม ก็ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้เป็นไปได้เชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนั้น
อืม ครับ
อย่างอย่างอย่างเราเป็นนักร้องถูกไหม
ครับ
พี่ก็ไม่สามารถเป็นอย่างเราได้
ครับ
อย่างพี่มาจัดรายการผีบางคนก็ไม่ได้มาจัดรายการผีได้บางคนก็จะเป็นแอร์โฮสเตสบ้างเป็นคนขับเครื่องบินบ้างเป็นพี่ตากล้องบ้างถูกป่ะแต่ละคนมันมันมีเราเชื่อส่วนตัวว่าแต่ละคนมันถูกขีดมาละว่าจะเป็นอะไรเป็นอะไรขึ้นอยู่ที่จังหวะและและเวลาเท่านั้นเองอืม
ใช่ๆ ครับ ครับ
ครับ
ใช่
พี่นัทครับแล้วรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่อะพี่คือมันเป็นสถานที่จริงที่เคยเจออะไรแปลกๆกันไหมพี่หรือมีอะไรแบบตามพี่นัทกลับไปบ้านด้วย
อืม อืม
เคยมีไหมพี่
จริงๆเที่ยวได้ไม่ลบหลู่เนี่ยตามชื่อคอนเซปต์รายการก็คือเที่ยวได้ไม่ลบหลู่
ครับ
ในการไปแต่ละที่เนี่ยเราก็เราก็ไปลามาไหว้
ครับ
ถ้าเรามีความเชื่อว่าทุกสถานที่ที่เราไปหรือว่าณขณะเดียวที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ครับ
เราเชื่อป่ะว่าตรงนี้เคยมีคนตาย
เชื่อ
เชื่อเพราะอะไร
เพราะว่ามันน่าจะมีสิ่งที่มันอยู่เกาะมานานเราใช่ครับ
ถูกไหม พี่เชื่อว่าทุกสถานที่แหละมีคนตายหมดแหละ
ครับ ครับ
เราไปเราไปด้วยความไม่ลบหลู่อะ
อ่าครับ
พี่เชื่อว่าของพวกนี้มันรับรู้ได้ด้วยด้วยที่จิต
ครับ
ของเราว่าเฮ้ยเราไปดีนะเราไม่ได้มาลบหลู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ถ้าถามเคยเจอแปลกๆเคยเจอผีตะไม่เคยแต่ถ้ามีอ่ะมันเป็นเรื่องแปลกๆเออเป็นเรื่องแปลกๆแล้วกัน
อ่าเรื่องแปลก
อาครับ
เป็นเรื่องแปลกพี่ไปที่กาญจนบุรี
ครับ
นะฮะวัดของหลวงพ่ออุตตมะสะพานมอญ
สะพานมอญครับ
อ๋อ
อ่าสะพานมอญพอเราไปถึงเนี่ยน้องๆทีมงานก็โทรไปถามท่านเจ้าวาดว่าเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่ออุตตมะแห่งวังวิเวการาม
ครับ
ครับ
เขาก็โอเคให้ความร่วมมือแต่พอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย ไปคุยกับท่านเจ้าวาดเขาไม่ออกกล้อง อุ้ยแล้วจะทำยังไงเลยทีนี้
ไม่ออกกล้อง
ก็ต้องคุยกับพระที่เป็นลูกวัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเชื่อไหมพี่เดินไปตรงหน้าสรีระสังขารของหลวงพ่ออุตตมะครับพี่ลงไปนั่งคุกเข่าแล้วก็กราบท่านแล้วก็พูดในใจนะบอกว่า
ครับ
หลวงพ่อครับวันนี้ผมมาจากรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ผมนัดผีครับ ผมจะมาถ่ายทอดประวัติของหลวงพ่อให้คนในประเทศได้รู้จักกับหลวงพ่อว่าหลวงพ่อมีคุณูปการอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ พี่ลงก้มลงกราบเชื่อไหมว่าน้องโปรดิวเซอร์พี่เดินมาแล้วบอกว่าพี่เตรียมสัมภาษณ์เจ้าวาดเลย
อ๋อ
ท่านให้สัมภาษณ์
อุ้ย โอ้
แล้วท่านเจ้าวาดก็เดินมาแล้วก็เราก็งงอ่าโอเคเราก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์จนเสร็จปุ๊บ นะในระหว่างที่จะจบพี่ก็บอกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อเชื่อไหมเมื่อกี้ผมมานั่งมานั่งขอหลวงพ่ออุตตมะตรงนี้ครับ
ครับ
บอกว่าขอให้ท่านเจ้าวาดเนี่ยมาสัมภาษณ์กับเราเขาพูดมาประโยคนึงเขาบอกว่า อ๋อโยมเองเหรอที่ขอหลวงพ่อ
รู้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเขาเหมือนเขาแบบไปบอกบอกให้หลวงพ่อมามามาให้สัมภาษณ์กับพี่ทัศน์
<laughs> ใช่ ใช่แล้วเทปนั้นดีด้วย เทปนั้นดีด้วยเออนี่เป็นเรื่องแปลกๆนะแต่อุปสรรคไม่ค่อยมีหรอกฮะ
ครับ
ใช่มันแปลกจริงพี่มันมันมันแปลกจริง
เรา ใช่ใช่ใช่
แต่อุปสรรคนี่ยังไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยมีในการที่จะไปถ่ายทำ
ไม่มีครับไม่ไม่ไม่มีเลยฮะใช่ไม่มีเลยใช่